กราบสบายดี มื้อนี้เฮาสิมาจี่หนังเนาะ พ่อใหญ่ให้มาเด้ ห้องนี้ มันบ่สบาย
มันยกหาไม้
หมาตัวนี้บ่สบาย
มันบ่ มันเป็นหยังน่ะ บอกเขา
ฮะ
มันบ่เป็นหยังบ่สบาย
บ่ไปจัก
มันบ่กินข้าว บอกเขา
มันบ่กินข้าว เกลือมัน มันก็บ่กิน มันจะมาจี่หนังให้มันกิน ว่ามันสิกินบ่ เนาะ จี่หม่อง เอาพอปีกหม่องไหน หม่องนี้เนาะ เจ็บ นี่มันก่อน ฮะ
ได้มาเป็นไร
เด้
มันเป็นหยัง
มันบ่กินข้าว
มันบ่กินข้าว แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิไปหาฟืนก่อน
เฮาสิไปหาฟืนก่อนเนาะ ไป ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบก่อน เอาฟืนอยู่ หลังที่ นี่เนาะ นี่ไม้ เป็นแบบ เอาพวกนี้ก็ได้ นี่ เป็นเศษไม้เนาะ นี่เด้อ หาฟืนมาเลยล่ะ แป๊บเดียวติดเลย 100% บอกให้ เคยดังไฟแล้ว 100% ติดแน่นอน นี่ดอกมันฉลาด ทางไหนนะพี่น้อง นี่หนัง เฮาสิเตรียมพร้อมจี่ ให้ไฟมันลุกแฮงก่อน
ไปเอา ไปหาไม้นี่
อันหนึ่ง จูดก้นจูดบ่ได้นี่ เออ ไปหา มันสิดับเนาะ วิ่ง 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 เห็นนะครับพี่น้อง ไปดู ไปดู เอาละ เรียบร้อย นี่ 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 มันบ่ติด
จะไปหาไม้หยังมันติด
เฮ็ดหมองนั้นเอาติวะ
นั่งหันแหล้วมันจัง
อยู่หมองนั้นคุ้มอ่ะ
บ่นะจะไปนั่งอีจังอยู่
อยู่คุ้มมันนะมันจังหมองใหม่
บ่นั่งให้นั่น
เอามาอยู่ใส่ นี่
แล้วไปทำไม โอ้ยไปให้นั่งกันเลยบ่จัก เออไม่มาตั้งไว้หามาอีกไม้ปลาย
นี่ หาอีกเนาะโดน สิบอกให้ไม่ไป อันเดียว นี่ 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 ตัวนี้แหละ ตัวนี้ตัวนี้ เห็นนะพี่น้อง แดะ ไปได้สิตะ แกรม
โอ้ยตั้งลงก็ได้แต่ว่า
ชีวะ จุดก่อนไปเอาฟืนก่อน อย่า กิน เห็นเนาะเนาะ เอาฟืนก่อน อย่าอีเดีย นี่แหละ เสียง ดูแล้วก็เอาไม้ใส่เลย มันติดจริงๆว้าย
ไฟก็บ่ติด ได้กินข้าวกินน้ำอยู่
ไม่ได้กินเพราะเถื่อแล้ว ดื้อ โดดลงไปแล้ว มามึง โอ้ย เฮ็ดจังไดมานี่ มันติดเถื่อ มึงมาเป็นลังอยู่คุ้มคูน
แต่ว่าก็สิดัง
เอ้า
เอ้า ถามแบบนี้ดิ จะได้ไฟเลย เอาได้ไฟมาได้ไฟมา เอานั่นมาซะ เอานั่นนี้ข้อจะมาหมุน
หืม
อันนี้ได้ข้อจะนะ เอาไม่ก่อนสิว่า โอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งมื้อนี้ก็สิมา จีหนังพี่น้องเด้อจีหนัง มันสิแจ้งอยู่บ่ดอก มันมั่วบ่
ถ้าเพื่อนโต
มันเป็นจังได๋
เห็นแต่มือ
เออก็เงยขึ้นติ บ่เอานั่นนี่บนปุ่มๆมันหาจะบ่จื้อซะบ่เงยขึ้นเงยลง ได้แล้วบ่ โอ้ยบ่นี้ก็มาถ่ายคลิปพี่น้อง อ่า ดังไฟจีหนังให้หมาพี่น้องเด้จีหนัง หมามัน หมาบ่กินข้าวหมาน้อยบ่กินข้าวเนาะสิจีหนังให้มันกินเนาะ อันนี้คือ พอ ใหญ่อยู่บ้านเพิ่นบอกเนาะว่าคันหมามันบ่กินข้าวน่ะจีหนังให้มันกิน คันหมามันป่วยนะมันบ่สบายนะมันบ่กินข้าว หมาปีโป้น่ะเขานี่เฮาสิ มาจีหนังให้มันกิน จีหนังแล้วก็ใส่กับน้ำซีอิ๊วเนาะ <coughs> รับรองว่าเซาเนาะหมาเนาะ แล้วสิซุมอยู่เฮือนมันก็ ติดแล้วบ่ตะเกียว <laughs> ตะเกียวดังไฟเลย เออ เออพี่น้องคักๆพี่น้อง คักดังไฟเนาะ ชอบอันอากาศ โอ้ย ให้มันจุดปิดเองนะเขียนได้ ให้มันปิดเองโอ้ไฟแห้งเลยพี่น้อง แล้วเราสิทิ่มหนังใส่เนาะ แล้วเราสิทิ่มหนังใส่ เราสิทิ่มหนังใส่ โอ้หนังพี่น้อง จีหนังให้มาก่อน <laughs> จีหนังให้หมาน้อย จีจนไหม้ไปแล้วนี่ โอ้หาฟืนหาไฟกัน ฟืนได้คิดว่าบ่มี โอ้ยตะคริวนี่